ย้ายหม้องซะแล้ว เออ เลยบ่เจอรถเวฟซะแล้ว อืม ย้ายหม้องสวบ ทุกคน อืม <laughs> อุตส่าห์บอกให้รถเวฟ อืม หยุดพักมื้อนี้ เออ สงสัยสิบ่ได้หยุดดอก อืม สงสัยต้องเอามาแง้นๆๆๆๆๆอีก <laughs> เออ เออ อันหนึ่งอันน้อไปทางใด สาวโบ แว่นผู้บ่าวเจ้าไปไส แว่นผู้บ่าวเจ้านั่น หือ มันขายซะแตกแล้วบ่ หรือจั่งใด หือ หรือไปจำนงจำนำแล้วบ่ หือ ฟ้าวไปไถ่มาให้ผู้บ่าวเด้อ สาวโบนมโต มันบ่ได้เดะ เออ เวลาผู้บ่าวขับรถแสงมันเข้าตา เออ มื้อนี้ โอ้ เพิ่นแต่งตัวพู้นเด้อเพิ่นเด้อ เออ บ่ธรรมดาเดะ อืม รูดซิปจนจ้ำคอ <laughs> เออ หัวกูนึกว่ามันหัวอันนั้น เอี้ยน <laughs> หัวปานหัวปลาไหล เออ หัวหลุนๆเนาะ เออ อืม เปลี่ยนหม้องสวบใหม่เดะ ย้ายไป ย้ายไปเรื่อย เออ <laughs> อยู่หม้องเก่าบ่ได้เดะทุกคน <laughs> อา อาก๊อย โดนยึดหรือว่าจั่งใด อาก๊อย เออ <laughs> โอ๊ย เมื่อยหัวเดะ บ่ได้เมื่อยหัวได้จั่งใด มันม่วนแท้เดะช่วงนี้ พวกเจ้าม่วนคือข้อยบ่ ข้อยคือม่วนคักแน่แท้ อืม ปานเต้นอยู่หน้าร้าน ปานมีหมอลำพู้นตั่ว ม่วนหลาย <laughs> เรื่องเสียดายบ่ โอ๊ย มันเสียดายพอตายทุกคน อืม ไหนสิเสียหน้าเนาะ ความคุยคุยไว้หลายเดะ คุยโว้โอ้อวดไว้หลายเดะ เออ อันนี้สร้างไว้ให้เขา สร้างไว้ให้อั่น อีห่าแมว อืม อีห่าแมวเอ๋อ ว่าซั้นว่า อืม แต่สุดท้ายอีห่าแมวเอ๋อก็เลยสิบ่มีดินกลบหน้า อืม บ่มีหม้องซุกหัวนอน อืม สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ หือ ก็สิหลุดไปเบิดนั่นตั่ว รถรา เออ แต่บ้านช่องก็ยังหลุดเนาะ ประสาหยังกับรถราสิบ่หลุด เออ เออ <laughs> ทางเอียน ทางซุมเซโนเด้ ทางซุมเซโนก็ เอ้ย เถียงกันเรื่องเงิน กัดกัน อืม กัดกันปานหมาเรื่องเงิน อืม บ่ธรรมดา ซุมนี้บ่มันมีเรื่องเดียวที่พวกมันกัดกันเดะนี่ เออ เรื่องเงิน กัดกันคือหมูคือหมานี่ตั่ว เออ สวบคอกันแบ่งกันบ่ลงตัว <laughs> กูโอนให้มึง มึงโอนให้กู เอฟ ซี กูโอนให้กู เอฟ ซี เวนมึงโอนให้กู ประมาณนี้นะ แย่งกันแล้วบาด เออ สวบคอกันเรื่องเงิน เวลานั้น โอ๊ย เวลานั้นเอากล้องไปจ่อเขาสร้างรายได้จากเขา อืม ยิ่งอีห่าอั่นแคะแข้วแมง เอ้ย คือ อั่น คือสิเหมือนเขาแรงคักเนาะ เออ ขึ้นวึบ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 อีผากกีนนี่ เออ นะ เขาบอกว่าค่อยๆเว้าพู้นเดะเพิ่นมา อืม มึงมายากหยังนำกูว่าซั่นว่า เออ แน่จริงมึงมาหากูสิว่าซั่นว่า เอ้ย ให้มึงปากจั่งซี้ล่ะ เออ ให้มึงปากจั่งซี้ล่ะอีแคะแข้วแมง ปากกันแก่งหาเสี้ยนตัวอีแคะแข้วแมง ปากดีขึ้นฮึบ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  เออ เพิ่นสูนเรื่องเงินพัน เงินหลายเนี่ยก็ไค สูตะกี้นั่นสูบ่อั่นคิดว่าสูเข้าไปหาเขาเองบ่ เขาก็อยู่เมาะๆแมะๆของเขาเด้ สูแฮ่งไปเอาอั่นเขามาเป็นตัวละครพอสูได้ได้คลิป เออ พยายามสิเอาผู้นั้นผู้นี้มาเข้าอั่นในฉากมาเล่นอั่นละครซอยสู มาให้สูพอได้คลิปได้หยัง เออ แล่นพอกวอกพอกวอกพอกวอกไปอาศัยเขาพู้นตั่ว สูก็ได้กินน้ำนำเขาอยู่ สูก็สิโพดสิโพเนาะ สูเคยปล่อยใส่มือให้เขาบ่ ยายอันนั้นก็ได้ อืม มื้อสูอั่นไปอันนั้นก็ก็ยายอันนี้ล่ะไปเป็นหมู่เป็นพวกสูน่ะ เออ จะแม่นสูบ่นึกถึงความดีอั่นที่เขาเฮ็ดกับสูเนาะ สูนี่มันเห็นแก่เงิน อืม สูคือบ่ถามกันดีดี สูคือมาเลือกที่สิประจานเขา อุ้ย ซุมชั่ว สูแฮ่งสร้างรายได้จากตัวเขานี่บ่แม่นน้อยพร้อม เออ นะ บ่แม่นน้อยเดะทุกคน ลางเที่ยบ่กล้องสามสี่กล้องไปจ่อยายอันนี้แหละ อืม จ่อยายจอยนี่ล่ะ จ่อเลาอยู่ว่าซั่น บัดสุดท้ายรุมกัดเลาคือหมูคือหมานี่ เออ แล่นสวบเลาคือหมูคือหมานี่ เออ แต่กี้ก็ไปพึ่งพาอาศัยเขาเด้ เรือนเขาเจ้าก็หลังบักใหญ่เด้อสิบอกให้ บ่แม่นเรือนเขาเจ้า โอ๊ย ส่ำเรือนนั่นอีอั่นแคะแข้วแมงมันสิถ่อเขาเจ้า เขาเจ้าสองชั้นขายของอีกต่างหาก ที่ทางเขาเจ้าก็มี แม่นบ่ซั้นน่ะ พวกเจ้าว่า เออ ซุมนี้บ่ มันบ่ มันบ่คิดว่ามันสิดีกับไผ มันบ่คิดว่า เออ เออ คันยืมก็ทวงเขาอั่นซะหลังไมค์ซะ อืม แต่เลือกสิมาสิประจานเขาเนาะ อืม ซุมชั่วใหญ่นี่ เกาะกลุ่มเกาะก้อนด่าเขา เออ ออกสื่อ เออ ซุมซั่ว พวกสูก็ปานดีเอาร้าย เฮ้ย ยิ่งอีแคะแขวแมงสูงทึบๆๆๆพู้นตั่วเพิ่น เออ มึงอย่าให้กูเจอมึงอยู่ไสเด้ออีแคะแขวแมง เออ คำเว้าคำจานี่เป็นตามึนมันคือหยังนี่ตั่วทุกคน ซั่ว อีแม่ก็สูนฮึบๆบ่ อีห่านี่ก็สูนฮึบๆ เฮ้ย ระวังเด้อ เขาหลอยเอาส้นตีนฟาดปากเด้อ เนาะทุกคน อื้อ อะโก๊ย มาเข้าเรื่องของเรานี่มันเข้าเรื่องฝ้ายเรานี่นะ ฝ้ายเราย้ายหม้องแล้วเด้อ ย้ายหม้องสวบใหม่ทุกคน เออ <laughs> เออ อีห่าแมว อีห่าแมว อั่น ปัญญาอ่อนก็แม่นสงสัยไปเอาของ อั่น แจก <laughs> นะ ไปหน้ามาหลังเฮ็ดจั่งใดบัดนี้คืออนาถาคักแน่แท้ สภาพสู สูอาบน้ำบ่ก่อนเดี๋ยวนี้สู ฮะ กูเบิ่งสภาพสูคือสิบ่อาบน้ำอาบท่าเด้อกูว่า เออ คือสิมื้อหนึ่งคือสิไปมาลำตำแตคือสิบ่มีจุดหมายปลายทาง เออ มึงจื่อบ่ทีนี้บัด มึงมักท้าทายคักแน่แท้ท้าทายคน <laughs> ไป ไป ไปหน้ามาหลัง <laughs> งวกจนคอสิหัก <laughs> งวก งวกหน้างวกหลัง เสียงเขาเจ้าควดโคกกระตื่นล่ะ เออ <laughs> โอ๊ย โอ้ย ตื่นได้จั่งใดเนาะ อืม ศัตรูรอบข้างเนาะ เออ สร้างศัตรูไว้หลายจักด่าไผไว้แหน่ จื่อบ่ได้เด้ เออ บัดนี้เขาก็อยู่ที่มืดพร้อม บ้านเขาบ่ได้อยู่ที่แจ้ง แม่นบ่ทุกคน อืม เป็นไผไผสิบ่นี่ หวาดระแวง หวาดระแวง ไปหั้นไปนี่หวาดระแวง เออ ต้องฟ้าวสวบฟ้าวกิน อืม เสียงช้อนกับอั่นแข้วกระทบกันนั่น งัดแข้วอยู่กักกักอยู่พู้น ฟ้าวแรงเด้ อือ บ่ให้ฟ้าวจั่งใด เทิงหิวเทิงหอด อืม ปล่อยให้เจ้าของหิวหอดจนสั่นทดทดเนาะ เออ คันแม่นเราบ่ บ่ได้ โอ๊ย ข้าวมื้อเช้าเราก็ต้องกินตามเวลาตั่ว แม่นบ่ซั้นน่ะทุกคน อืม ซุมนี้บ่เช้ากับเที่ยงกินคาบเดียวจ้า ประหยัดงบไปอีก เออ ประ ประหยัดไปอีกคาบหนึ่ง แม่นบ่ซั้นน่ะ สั่นใส่บาด สั่นใส่ทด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 เห็นได้กินมา สั่นใส่แหล้ว เบาหวานนั่นสวบคอเนาะ ว้าย ไปตรวจจักเทื่อบ่แหล้ว อืม อีเลือดสะอาดนั่นอีกคนหนึ่ง มันเคยไปตรวจจักเทื่อบ่แหล้วนั่น ไหนสิความดันไหนสินี่ ย่างก็สิบ่ออกล่ะ ข้าวแฮ่งบ่ย่ำพร้อมเด้ทุกคน ลิเลียลิเลียลืดเลยอีภาคกินนี่ เออ คือคนบ่มีแข้วนี่ตั่วเวลามันสวบ อืม ลิเลียลิเลียเตะเข้าโก ลิเลียลิเลียเตะเข้าโก เออ เวลาสวบอันนั้นผักบ่บัด เออ เด็ดกินเทื่อละใบ เออ คันแม่นเราเจ้าข้อยบ่ทุกคน เขาเจ้าจับมาเทิงต้นแม่นบ่ เออ อันนี้ โอ๊ย มันบ่มีมารยาท หยิกเอาเทื่อละอันนี้ผู้ใดเป็น กินนำมันคือจั่งสิขี้เดียดเนาะทุกคน พวกเจ้าว่าบ่ เออ เวลาสวบคือสิบ่อั่นคิดในการที่ว่ามีมารยาท อือ โคตรแม่งคือสอนอยู่ว่ามารยาทแบบใดเวลากินข้าว เหอ เออ อีเฒ่าหยาบย่างนั่นก็เพราะอีเฒ่าหยาบย่างนั่นดอกทุกคน อีห่าเฒ่านั่นก็ได้ เออ อยู่กับปัจจุบันว่าซั่นว่า มึงเขียนบ่ถูกมึงก็อย่าเขียนซะ อีเฒ่าหยาบย่างเอ้ย อือ เซาเขียนซะ ภาษาอั่นไทบ้านพวกกูละวิบัติเบิด จักมึงเขียนคำหยังเป็นคำหยังมึงอ่านออกอยู่บ่ อือ อยู่กับปัจจุบันว่าซั่นว่า เออ แม่ออก เอ่อ แม่ออกมากินเฝอก็เขียนบ่ถูกทุกคน เออ มึงก็เขียนเป็นภาษาบ้านมึงซะ อีเฒ่าหยาบย่างเอ้ย เออ มึงก็อย่าอันนั้นมาเขียนให้อั่นภาษาพวกกูวิบัติซะ เอ้ย แม่นอีหลีเดะ แต่ว่า วิว วิวอีเฒ่าหยาบย่างก็ดิ่งลงเหวคือกันเดะทุกคน <laughs> สิพอยาใช้บ่แล้วบัดทีนี้ <laughs> อันผู้ท่ากินท่าเป็นตาเป็นกอบอยู่ <laughs> โอ๊ย ไปก่อนจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า